หลังจากซ่อมระเบียงบ้านด้านหน้าเสร็จ ก็มาซ่อมท่อระบายน้ำที่ห้องใต้ดินนะคะ แล้วตรงท่อระบายน้ำข้างล่างของอ่างล้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นช่องแคบๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความลำบากที่จะซ่อมมากๆเลยนะคะ คุณลุงเขามักจะซ่อมเกือบทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ นอกจากว่าอะไรที่เหลือบากกว่าแรงจริงๆ คุณลุงเขาถึงจะเรียกช่างมาซ่อมให้ ซึ่งในแต่ละครั้งเสียเงินเป็นจำนวนเยอะนะคะ แล้วบางครั้งจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ดั่งใจก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลุงแกชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ทำได้ถูกใจตัวเองนั่นเองนะคะ จะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ถ้าหากว่าซ่อมแล้วมันไม่ดี แกก็จะรื้อนะคะ แกก็จะรื้อออก แล้วก็ทำใหม่จนกว่าแกจะพอใจ แต่ถ้าหากว่ามันซ่อมไม่ได้จริงๆเนี่ย บางทีแกก็จะรื้อยกออกไปทิ้งก็มีนะคะ คือมันจะเป็นในลักษณะที่ว่ายังดีๆอยู่ก็ทิ้งได้ประมาณนั้นนะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเลย เขาจะซ่อมด้วยตัวเองก่อน ก่อนที่จะเรียกช่าง มาดูค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่คุณลุงใช้ซ่อมท่อระบายน้ำนะคะ มันเยอะแยะมากมาย คนที่นี่จะทำอะไรทีหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีรอช่างเป็นเดือนสองเดือน นั่นคือเป็นเวลานัดของเขานะคะ ถ้ารอไม่ไหวก็ทำเองแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาทำด้วยตัวเองเกือบทั้งหมดนะคะ เหมือนกับคุณลุงที่บ้านนี่แหละ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นท่อที่ต่อลงมาจากซิงค์ตัวนี้นะคะ จากอ่างล้างหน้า